สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมตีตัวตุ่นนะ แต่ถึงบอกว่าตีตัวตุ่นก็เถอะนะ แต่ว่าชุดนี้มันไม่มีค้อนมาให้นะ เป็นเกมกด ใช้นิ้วกดเอานะครับยังไง ชุดนี้ไม่มีค้อนมาให้นะ ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมด 6 แบบด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะ เป็นหมีเอา ครับ ถอดที่กั้นฐานออกด้วยนะครับ สวิตช์ก็อยู่ด้านล่างนะยังไง อ้าวกดถูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้หรือว่าต้องกดตาม โอ้ต้องกดตาม ไม่แน่ใจ ยังไง อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวดูแบบอื่นกันบ้าง งงอ่ะ ชุดนี้ก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันทำมาให้มันเป็นสายคล้องได้นะ คล้องกระเป๋าได้ ตัวนี้เป็นสุนัขสีขาวนะ โอ้เหมือนกันเลย โอ้เหมือนกันเลยอ่ะเอาทำไมมันดับล่ะ หรือว่าต้องกดใหม่ โอ้ต้องกดตามสีครับชุดนี้ต้องกดตามสีนะนี่ไง แล้วพอกดแล้วมันจะ เดี๋ยวดูตัวต่อไปกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนหมีนะ เขียนว่า coffee ด้วย โอ้มีแต่ลายน่ารักนะชุดนี้ ถอดออกมาด้วยนะครับ น่าจะเหมือนกันนะ นั่นไงเหมือนกันเลย โอ้ถ้ากดถูกมันจะดับนะครับ อ้าวผิด เดี๋ยวมาดูแบบอื่นกันบ้าง อันนี้เห็นเขายูนิคอร์นขึ้นมานะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่มาไหม มันเป็นลักษณะเค้กอะ เค้กจะมีเขายูนิคอร์น โอ้เหมือนกันหมดเลย โอ้แสดงว่าเหมือนกันหมดเลย กดผิด มันต้องกดยังไงมันก็ตกกดให้ถูกหรือเปล่า อ้าวกดผิดอ่ะ โอ้มันจะขึ้นมาเองมัน มีเสียงเดียวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ ลูกเป็ดนะครับนี่ไง อ้าวติดเฉยเลย น่ารักดีอ้าวด้านหลังเป็นสีชมพูหรือเนี่ยเราคิดว่าเป็นสีเหลือง เดี๋ยวมันขึ้นมาเองนั่นไง กดไม่ถูกอ่ะ มันต้องเล่นยังไงเนี่ย อ้าว แสดงว่าผมกดพลาดนะเนี่ย เป็นยางนะครับ นะ ทุกแบบเลย ตรงภาพปกนี่เป็นยางหมดเลยนี่ไงเป็นยาง ยางเอามาแปะเฉยๆอ่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียว ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นไดโนเสาร์นะ อ้าวกดผิด ถูก โอ้ถ้ากดถูกมันจะเล่นไปเรื่อยๆครับ นี่ไง โอ้ถ้ากดถูกมันจะเล่นไปเรื่อยๆ โอ้เปลี่ยนเพลงไปด้วย แต่ผมก็ไม่คิดว่ามีเพลงเดียวนะตรงนี้เป็นสายห้อยได้นะครับ 2 in 1 ในตัวนะลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับร้านค้าทั่วไปนะเป็นของเล่นแผงเอาชุดนี้ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ